สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งตัวธีม Christmas กันนะทุกคน ซึ่งการแต่งแนว Christmas ในครั้งนี้เนี่ยเราเนี่ยมีชุดอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็แต่งมาหลายชุดมากเลยนะทุกคน วันนี้เราค่อนข้างจะอยากแต่งตัวเป็นแซนตี้นะทุกคน แต่ตอนอัดเนี่ยเราหาคลิปเอ้ยเราหาชุดแซนตี้ไม่เจอนะทุกคน เราก็เลยแต่งเป็นชุดอื่นแทนนะทุกคน ก็อันนี้ก็กำลังเลือกชุดอยู่นะทุกคน ซึ่งตอนแรกก็งงๆอยู่ว่าเอ้าชุดมันอยู่ตรงไหนวะ ขอเร่ง speed หน่อยนะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะนานนะทุกคน เดี๋ยวTikTok มันไม่อันนี้นะทุกคน มันไม่แบบ มันไม่รับยาวเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเราก็ใส่ชุด Christmas อยู่แล้วนะ แค่กระโปรงมันไม่ใช่นะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนแบบมาโมใหม่เลยนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็กำลัง หาเสื้ออยู่นะ เราจะใส่เป็นเสื้อตัวนี้นะทุกคน ส่วนกระโปรงเราจะใส่เป็นตัวข้างๆกันเลยตัวนี้ ไอสองรูปนั้นนะทุกคนมันเป็นชุดซันตี้กับชุดอะไรก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งนะ เราก็จะไปใส่แว่นนะทุกคน แต่เราไปเลือกใส่หน้าม้าแทนนะ เพราะว่ามันดูน่ารักกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนทรงผมให้มันดูกระเซาะกระเซิงกว่าเดิมนะทุกคน ให้มันเข้ากับหน้าม้า แล้วเราก็ใส่แตงโมด้วยนะทุกคน ตัดภาพไปตอนเสร็จเลยดีกว่านะ ไป เป็นไงบ้างทุกคนพอโอเคไหม ไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะ เราจะได้เอาไปปรับปรุงนะ ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้า Merry Christmas